สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับพอพูดถึงรายได้ของประเทศแน่นอนนะครับว่าส่วนหนึ่งก็มาจากวิถีของเกษตรพืชเศรษฐกิจของไทยก็มีหลายๆอย่างนะครับมีตัวหลักไม่ว่าข้าว แต่วันนี้พืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งซึ่งเรามาทำความรู้จักว่าปัจจุบันสถานการณ์เป็นไงที่ไปที่มา ช่องทางที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรหรือว่าช่องทางการตลาดต่างประเทศเป็นอย่างไร วันนี้ประเด็นที่เราจะสนทนานะครับเรื่องของกยทหรือว่าเรียกว่าการยางแห่งประเทศไทยกับการก้าวย่างสู่องค์กรบริหารจัดการยางระดับโลกนะครับแขกรับเชิญได้แก่ท่านดร.เพิกเลิศวังพงศ์นะครับปัจจุบันท่านก็เป็นประธานบอร์ดการยางแห่งประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บีครับเลยครับท่านผู้ชม
ครับ พอพูดถึงในเรื่องของพืชเศรษฐกิจแน่นอนว่านอกจากข้าวแล้วยางพาราก็น่าอยู่เมืองไทยมาเกือบจะร้อยปีใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกต้องครับร้อยกว่าปีแล้ว
ครับ ร้อยกว่าปีแน่นอนร้อยร้อยกว่าปีเนี่ยเมื่อก่อนน่าจะอยู่แถวภาคใต้อย่างเดียว แล้วตอนหลังก็มีการขยายไปสู่ภาคอีสานภาคเหนือต่างๆกลายเป็นวันนี้ทุกภาคเราก็จะมีเรื่องของเรื่องของต้นยางแน่นอนว่าพูดถึงต้นยางเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
ท่านประธานช่วยช่วยพอเล่าถึงให้ท่านผู้ชมได้รับฟังไปว่าภาพองค์รวมปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เป็นไงบ้าง
สถานการณ์การยางตอนนี้ก็คือว่าเรายังเป็นผู้ผลิต อันดับหนึ่งของโลก
เฉพาะวัตถุดิบอย่างเดียวต้นทาง
เฉพาะใช่ใช่ใช่เฉพาะวัตถุดิบเรายังผลิตได้หนึ่งในสาม
ครับ หนึ่งในสามของโลก
ของโลกเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนทั่วไปบอกว่า
ครับ
ถ้าไทยไม่ขายไปซื้อที่อื่นเนี่ยมันมันไม่จริงนะ
ครับ
คือยังไงทั้งโลกเนี่ย มันถูกใช้หมด
อืมอืมอืม
ยางทุกกิโลไม่ว่าผลิตจากประเทศไหนร้อยเปอร์เซ็นต์มันถูกขายหมดทุกปี
ครับ ครับ
มันถูกใช้หมดนะเพราะนั้นเนี่ย เรายังถือส่วนแบ่งอยู่หนึ่งในสามเพียงแต่ว่าส่วนแบ่งที่เราเนี่ยอยู่ในรูปของวัตถุดิบ
ครับ
มันไม่อยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์
การแปรรูปเพิ่มมูลค่า
ใช่ใช่ไอ้แปรรูปผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาทำกันมาก่อนเราหน้านานเนเป็นร้อยปีเราทำไม่ทันนะ
ครับ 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 ครับผมผมเห็นนโยบายของท่านประธานที่จะมองว่าเอ๊ะเราจะยกระดับเรื่องของการบริหารจัดการ ยางไทยสู่ระดับโลกเนี่ยมีมุมมองหรือมีแนวความคิดคือปัจจุบันสถานะเป็นยังไงแล้ว
ครับ
คิดว่าจะต้องเติมเครื่องไม้เครื่องมือยังไงที่จะยกไปสู่ระดับโลก
คือตอนนี้เกษตรกรหวังอย่างเดียวคือที่ผ่านมาเราคิดเราชอบไปคิดแทน ถ้าบอกตรงผมมาจากเกษตรกรไง
ครับ
เราก็จะมีภาครัฐมีหน่วยงานราชการมาคิดแทนซึ่งเขาไม่ได้ตอบโจทย์ตรงหรอกเอานโยบายแทรกแซงราคาชดเชยอะไรได้
ครับ อ่า ครับ
คือทำยังไงก็ได้ให้ เหมือนจะให้ราคาดีแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ในหลักการตลาดเนี่ยการที่จะเอาภาษีรัฐมา
อ่า อืมอืม
subsidize มันไม่ถูกต้อง
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราควรจะเอาพืชของเราที่เป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยไปหารายได้ด้วยตัวมันเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นนโยบายตั้งแต่ผมมาเป็นเนี่ยก็จะเห็นว่าหนึ่งเราประกาศชัดเจนไม่มีการแทรกแซงราคายาง
ครับ
สองไม่มีการชดเชยรายได้
ครับพอพอเมื่อกี้พอพูดถึงประเด็นการแทรกแซงแน่แน่นอนว่ามันต้องมีเหตุ เหตุผลอะไรจะต้องมีกระบวนการแทรกแซง
ราคาตัวเดียวที่ผมพูดเมื่อกี้เกษตรกรไม่ต้องการอะไรเขาต้องการราคาตัวเดียวอย่างอื่นเขาหาเป็น
ราคา อ๋อ เออครับ
พอเขามีตังค์เขาทำเองเป็นทุกอย่างรถลาอยากได้เลี้ยงพืชทำอะไรทุกอย่างเขาเขาทำเองเป็นหมด
ครับ ครับ ครับ
ครับแต่
เกษตรกรรู้จักรู้ไหมครับว่าต้นทุนของเขาเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ที่เหลือคือกำไร
คือถ้าต้นทุนที่วัดกันจริงๆเนี่ยตัวเลขเราใช้ไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
ตัวเลขใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าต้นทุนแต่ละคนเนี่ยไม่มีวันที่จะเท่ากัน
<laughs> ครับ
เราวัดจากอะไรว่าอยู่ได้ไม่ได้ก็ดูจากความเป็นอยู่ครับ
อ่า
คืออาชีพเกษตรเนี่ยจะไปบอกว่าต้นทุนเท่านี้ผลิตเราไม่ได้ผลิตข้าวที่ว่าปลูกวันนี้
ครับ ครับ
เกี่ยววันนี้เรารู้เลย
ครับ
ยางเป็นพืชที่มันอยู่กับเราตลอดชีวิตเพราะนั้นต้นทุนมันอ่ะมันคำนวณออกมาแต่ละคนไม่มีวันเท่ากันนะพี่ไปสตาร์ทเมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ เออ ครับ
ที่ดินเท่าไหร่
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับวันนี้ผมเพิ่งเริ่มปลูกที่ดินผมเท่าไหร่เนี่ยแค่คิดแค่เรื่องที่ดินก็ตายแล้ว
อ่าอ่า เออเออถ้าปลูกมาก่อนมูลค่าที่ดินปัจจุบันก็ก็เพิ่มขึ้นเยอะนะ
ใช่ ครับแต่รายได้ที่ว่าการลงทุน
<laughs> ครับ
การที่เราดูแลประคบประหงมมันมาจนมาให้ผลผลิตเนี่ย
ครับ ครับ
มันมันคำนวณ เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเอาคำนวณสำหรับ เพื่อเป็นตัวเลขในการอ้างอิงได้แต่ในความเป็นอยู่ชาวบ้านเนี่ยไม่งั้นคนมีห้าไร่สิบไร่เขาจะเลี้ยงลูกจบปริญญาตรีได้ไง
ครับ อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้นทุนพวกนี้มันคิดออกมาเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะมันไม่สะท้อนความเป็นจริง
ครับ
ครับ
ครับครับแล้วภาพองค์รวมปัจจุบันเนี่ยวิธีของเอ่อเจ้าของเอ่อเกษตรกรเอ่อยางพาราไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นเจ้าของพื้นที่เองหรือว่าจะมีไอ้การเช่าหรือหรือรูปแบบเป็นยังไงประเทศไทยวันเนี้ย
สวนยางส่วนใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
เป็นที่ตัวเองไม่เช่าครับ
อ๋อที่ที่ตัวเองเออ
จะมีสามแต่อาจจะเป็นรายเล็กเป็นรายย่อยสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับครับอ่าอ่าอ่าครับครับ
แต่เป็นที่ตัวเองเพราะว่าไอ้คนที่บอกไปเช่าที่ทำสวนยางอะไม่มีแต่ถ้านาพวกพืชไร่อะมี
อ่านานาในส่วนใหญ่
ใช่แต่ยางมันอยู่เราสามสิบสี่สิบปีห้าสิบปีมันเช่าไม่ได้
ครับ ครับ
คนที่เช่าเนี่ยผมบอกเลยว่า คนที่เช่าเนี่ยอาจจะเป็นเป็นเป็นนายทุนเสียมากกว่า
ใช่ใช่ไอ้กลุ่มทุนมีไหม
รายใหญ่ กลุ่มทุนรายใหญ่อาจจะมีเช่าที่
อ่าอ่าอ่า
อาจจะมีอย่างเช่นไปทำที่ลาวอาจจะไปเช่าที่ลาวอะไรเงี้ยแต่ในเมืองไทยที่เช่าที่ไม่มีครับ
ครับครับ อ๋อ อ่าอ่า
ก็มีกันน้อยมากผมว่าน่าจะไม่ใช่ธุรกรรมที่ตรงไปตรงมาหรอกถ้าเช่าอ่ะมันไม่น่าใช่อ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ปกติในเรื่องของผลผลิตคือข้าวค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนอาอาจจะปีหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วแต่ว่าไอ้ปัจจัยสนับสนุนแต่ของยางเนี่ย
ครับ
ผลผลิตเนี่ยความถี่มันสามารถได้สร้างรายได้ขนาดไหนในรอบปี
ก็ต้องคิดเอเวอเรจเฉลี่ยทั้งปีว่าผลผลิตต่อไร่
ครับ
อ่าวันนี้เราผลผลิตเท่าไหร่อ่ะสองร้อยกว่ากิโลต่อไร่ต่อปี ก็ต้องไปดูว่าเราแต่ละคนมีห้าไร่จะมีรายได้เท่าไหร่นะมันก็มีพวกพืชร่วมยาง
อ่า
มี
เอาพืชร่วมยางหมายความ
พืชร่วมยาง
อยู่เอ่อปลูกในแทรกในในสวนยางด้วย
ใช่ในระหว่างสามปีแรกที่เริ่มปลูกมันก็อาจจะเป็นสับปะรดเป็น
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
มันเป็นกาแฟเป็นอะไรก็ว่าไป
คือยังไงก็ยังมีช่องรายได้ถึงแม้ว่าต้นยางยังไม่โตเต็มที่ที่จะออกผลผลิต
มี ครับพอโตแล้วก็ยังปลูกมันยังมีพืชร่วมยางชนิดอื่นได้อีกเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ในสวนยางทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเรามีการส่งเสริมอาชีพพวกนี้ด้วย
อ๋อ อ๋อมีการส่งเสริมใช่ไหมครับเออเออปกติพอพูดถึงการส่งเสริมแน่นอนว่าอ่าส่งเสริมให้ปลูกแล้วเรื่องของตามเรื่องของตลาดเนี่ยมีนโยบายในการส่งเสริมร่วมคู่กับในการส่งเสริมการปลูกหรือเปล่า
มีครับมีครับ แน่นอนครับตอนนี้เรามามุ่งที่ตลาดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราจะตอบโจทย์เรื่องราคาเนี่ยเราต้องเป็นคนที่
ครับ
control ตลาด
อ่า
แต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้ control เราไปอ้างอิงราคาซื้อขายจากตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าไซคอมที่สิงคโปร์โตคอมที่ญี่ปุ่นเซี่ยงไฮ้ที่จีน
ครับ เออเออครับครับ เออเออ
เนี่ยเป็นคนกำหนดราคาเรา
ครับ
ซึ่งอันในในรุ่นผมผมบอกเลยอันนี้เป็นวิธีที่ผิด
อืมอืม
เพราะนั้นเราต้องสร้างตลาดที่เรียกว่าตลาดเป็น spot market ก็ส่งมอบจริงอ้างอิงราคาจากการซื้อขายจริงๆอย่างเนี้ยในอย่างในภาพที่ insert เนี่ย
ครับครับ
เราต้องอ้างอิงจากราคาซื้อขายจริงๆเนี่ยจะสะท้อนต้นทุน
อืมอืม
เราพยายามทำอยู่ตอนนี้เราสร้างตลาดเครือข่ายขึ้นมาประมาณหกร้อยกว่าตลาด เพื่อที่จะอ้างอิงราคาจากหกร้อยเนี่ยส่งสัญญาณออกไปในโลกให้รู้ว่าวันนี้เขาซื้อขายกันเท่าไหร่ เพราะนั้นตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าที่เราเดินตามตลอดเนี่ยเป็นเรื่องของนักลงทุนมันไม่เกี่ยวกับเกษตรกร
อ๋อถ้าเขาข้อจำกัดในอดีตคือเราเราไม่ได้สร้างเครือข่ายของตลาดขึ้นมา
คือสเปะสปะไปก็รวมกลุ่มกันแบบหลวมๆ
อ๋อ
แต่อันนี้เรามุ่งเป้าเลยว่าเครือข่ายเนี่ยต้องมีการปรับปรุงคุณภาพ
ครับ
และมีการที่จะเข้าไปกำหนดราคา
ครับ
นะครับการที่จะซื้อขายอย่างเช่นเนี่ยเมื่อคืนผมกลับมาจากเบลเยียมเนี่ยเราก็ไปตกลงกับบริษัทโนโนวายา ภายใต้บริษัทมอร์แกนมอร์แกนิก
อืมอืม
อันเนี้ยเป็นบริษัทผลิตที่นอนหมอนใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่เราก็กำหนดแล้วว่าจากราคาเนี่ยเราขอค่าพรีเมียม เจ็ดเปอร์เซ็นต์
หมายความว่าเราเป็นตัวกลางที่ไปไปติดต่อแทน
ใช่ครับแล้วเราก็มาพัฒนาเกษตรกรเพื่อให้ได้คุณภาพตามที่เขาต้องการก็ บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
นะ
ครับพอพูดถึงตลาดต่างประเทศคือในในอดีตตลาดต่างประเทศเราค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีบทบาทใช่ไหม
เป็นเรื่องของเอกชน
อ๋ออ๋อ
เพราะนั้นเป็นเรื่องเอกชนเอกชนเขาก็จะไปอ้างอิงตลาดสินค้า
ครับครับ
ซื้อขายล่วงหน้า
ครับ
ซึ่งอันนี้มันไม่สะท้อนความเป็นจริงเพราะเกษตรกรไม่ได้มีความยึดโยงอะไรกับตลาดล่วงหน้าเลย
ครับ
ครับ
แต่วันนี้เห็นท่านประธานบอกว่าไปที่เบลเยียมแสดงว่าวันนี้เนี่ยบทบาทของการยางในอดีตที่ที่เคยเคยจะเดินสายไปในต่างประเทศไม่ไม่เคยได้ปฏิบัติ
ฮะ ไม่ไม่ได้ไปทำการซื้อขายมีแต่ไป
อ๋ออ๋อ
ก็ไปประชุมไปสัมมนาอะไรไปเรื่อยไป
ก็ก็ปล่อยให้เป็นภารกิจของภาคเอกชนไป
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้คือคนส่วนใหญ่ก็ยังเข้าใจว่าการยาง มีหน้าที่ทำนู่นทำนี่แต่จริงๆตามพระราชบัญญัติเราเนี่ยหลายๆเรื่องเราทำไม่ได้
อ๋อ
มันต้องมีการปรับปรุงมีการเนี่ยกำลังจะ revise เรื่องกฎหมายใหม่
อย่างนั้นข้อข้อของพรบการยางก็ต้องปรับเพื่อให้ทันสมัย
ใช่ครับใช่เพราะมันเราเปลี่ยนจากสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเป็นการยางเนี่ยมันครบรอบสิบปีแล้ว
เออ อืม
เปลี่ยนตั้งปีห้าแปด
ครับ
นี่หกแปดละเพราะนั้นกฎหมายเนี่ยมันไม่ทันแล้วเดี๋ยวนี้โลกหกเดือนมันก็เปลี่ยนแล้ว
ครับ ครับ ครับพอบอกจะเปลี่ยนในข้อจำกัดของกฎหมายในในอดีตอะไรเป็นข้อจำกัดทำให้ไม่คล่องตัวบ้าง
เรื่องการค้าเนี่ยการยางเนี่ยทำการค้าแข่งกับเอกชนไม่ได้
อ๋อข้อจำกัดของการตลาด
อันนี้ อันนี้ตายละแต่สุดท้ายเนี่ยคนก็หวังให้เราทำตลาด
อ่าอ่า
แต่เราไปติดข้อจำกัด
อืมอืม
ทีนี้แล้วก็ติดเรื่องของ หน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยเราเป็นเขาตั้งการยางขึ้นมาเนี่ยต้องการเป็น
ครับ
one stop แต่เราก็มีหน่วยงานที่ตรวจสอบ
ครับ
หน่วยงานที่มากำกับ
ครับ
มันเยอะไงมันไม่ใช่แค่กระทรวงเกษตร
อืมอืม
กระทรวงการคลังออกมากระทรวงพาณิชย์ก็เกี่ยวเรื่องการกำหนดสินค้าไอ้ราคาสินค้าอะไรพวกนี้
อืมอืม ครับ ครับ
เกี่ยวหมด
เอ๊ะถ้าจะจะให้เกิดความคล่องตัวเนี่ยอย่างการยางเนี่ยสามารถตั้งเป็นบริษัทลูกบริหารเป็นแบบเอกชนเพื่อความคล่องตัวในด้านการตลาดได้ไหมอย่างเนี้ย
กฎหมายเขียนไว้ให้แต่ว่าพอจะตั้งจริงก็ต้องไปผ่านกระทรวงการคลังต้องไปผ่านนู่นผ่านนี่เขาก็ไม่เห็นด้วย เนี่ยตอนนี้เรายื่นตั้งบริษัทลูกไปก็ยังติดอยู่ที่หน่วยงานราชการกันเองนี่แหละก็ไม่
เออ เขาเขากลัวไปแข่งเอกชนเหรอ
เขากลัวเราเจริญด้วย
เออ
<laughs> ผมในฐานะที่ว่ามาจากภาคเอกชนมาจากเกษตรกรนะ
เออ ครับ ครับ
คือถ้าปล่อยให้เราทำเนี่ยเราทำได้แน่นอนคือ
คือกฎหมายเปิดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอยู่ที่การอนุมัติแค่นั้นเอง
ก็พรบเขาเขียนให้ทำได้ ใช่ครับแต่เราบอร์ดเราเองเนี่ยเราเห็นชอบแต่ว่าหน่วยงานอื่นเขาไม่เห็นชอบ
อืม ครับ
ไม่เห็นชอบคือใครจะไปทำเจ๊งในอดีตผมไม่รู้แต่ว่ายุคเราเราก็ต้องมีโอกาสของเราเองบ้างครับ
อืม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 ครับก็เรียกว่าเป็นเอ่อเครื่องมือ
ใช่ครับ
ในการบริหารให้เกิดความคล่องตัวขึ้น
ครับ
คือจริงๆวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาของเกษตรกรไทยเนี่ยเอ่อรัฐบาลจะมุ่งเน้นเรื่องของการการส่งเสริมการผลิตแต่พอผลิตแล้วไม่รู้ตลาดอยู่ที่ไหนอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่
ใช่ ถูกต้องครับ
ตั้งแต่อดีตมานะครับ
คือที่จริงถูกต้องที่สุดเนี่ยคือเราต้องมีตลาดก่อนถึงจะมาผลิต
ใช่ ใช่ใช่
แต่เราผลิตไปแล้วไปวิ่งหาตลาดแต่ว่าในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันมีมันก็มีทางออกก็คือ
<laughs>
เรามีผลผลิตอยู่แล้วก็หาตลาด
ครับ ครับแล้วมีแผนไหมว่าจากการที่เราก้าวย่างไปสู่ต่างประเทศวันนี้เนี่ยเราต้องการที่จะไป ไปไปไปเอาตลาดต่างประเทศมาว่าเนี่ยตลาดนี้เขามี requirement อะไรต่างๆแล้วดึงมาคุณจะได้ผลิตเนี่ยตอบตรงความต้องการของตลาดจริง
คือเรามายกระดับปรับปรุงคุณภาพเพื่อให้สอดคล้องเป็นสินค้าพรีเมียมที่เราทำเราจะไม่ทำในตลาดทั่วๆไปที่ไปแข่งกัน
ๆครับ อ๋อเน้นเน้นพรีเมียม
เน้นพรีเมียมอย่างเดียว
ไอ้พอบอกว่าเน้นพรีเมียมหมายความว่าตอนนี้เนี่ยผลผลิตมันต่างกับธรรมดาตรงไหน ในอดีตมันมันไม่ไม่พรีเมียมใช่ไหมครับ
คือเรื่องกระบวนการผลิตเนี่ยการที่เอายกตัวอย่างเช่นเกษตรกรเนี่ยใช้กรดในการจับยาง
อ๋อ
อ่าอันนึงเมื่อก่อนใช้ซัลฟูริก
ครับ
เดี๋ยวนี้ต้อง อุตสาหกรรมบอกต้องการฟอร์มิกแต่เกษตรกรก็ยังเคยชินอยู่กับการใช้ซัลฟูริกนะเราก็ไปยกระดับกลุ่มไหนที่เป็นฟอร์มิกอ้าวราคาสูงขึ้น
อ่าอ่าอ่า อ่า อืมอืม อื
นะบวกหนึ่งบาท
อ๋อพวกนี้มีผลหมดนะด้านเคมีอะไรต่าง
อะไรเงี้ย มีผลหมด ครับสุดท้ายเนี่ยที่เราเป็นเทรนที่โลกมาที่เราทำมาล่วงหน้าและเราได้รับการจัดชั้นเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ low risk จาก อี ยู ดี อาร์ ที่จากสหภาพยุโรปเนี่ยนี่ก็เป็นการเดินเกมของการยางมาตลอด
ๆเออเออเออ เห็นว่าความจริงยางเมืองไทยก็ยางคุณภาพดี
ตอนนี้เราทำเป็นสินค้าออร์แกนิก เราจะทำเป็นสินค้าที่มันเป็น
อ๋อ
low carbon ออกจากสวน
เออเออ
นี่เราเดินไปแล้วแล้วบริษัทมอร์แกนิกที่พูดถึงเนี่ย เขาก็ไม่สามารถไปหาน้ำยางที่ไหนในโลกได้หรอกที่จะเป็นออร์แกนิก
อ๋อเมืองไทยเป็นมีออร์แกนิกเรื่องของการยางแล้ว
นี่การยางทำอยู่
อ๋อ
การยางทำอยู่ส่งเสริมอยู่
ครับหมายความว่าออร์แกนิกของไอ้ยางเมืองไทยเนี่ยไปเน้นเรื่องของลูกปุ๋ยอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ลดการใช้เคมีในสวนลง
เออเออ
นะซึ่งตอนนี้เราเราก็ไปบูมเรื่องน้ำหมักปลาหมอคางดำซึ่งเป็นปัญหาประเทศชาติการยางก็เอาปลาหมอเนี่ยวันนี้มาตั้งประมาณไม่ต่ำกว่า
เออ
สามพัน ตันแล้ว
เราเราไปใช้หน่วยงานไหนมาวิจัยเรื่องของที่
ที่
ป่าหมอคางดำเนี่ยมาช่วยได้
เนี่ย เรา on-farm research ส่วนหนึ่งก็ในห้องวิจัยแต่ส่วนหนึ่งก็คือเอาไปใช้ทดลองในแปลงเลย
อ๋อ ครับ ครับ
ก็ผลผลิต ดีขึ้น
เออเออ
สภาพสวนดีขึ้นสภาพเกษตรกรก็ดีขึ้นเพราะไม่ต้องไปสัมผัสเคมี
ครับ ครับ
อะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อการการยางมีหน่วยหน่วยงานห้องวิจัยด้วยใช่ไหมครับเนี่ยอ๋ออ๋อก็เรียกว่าครบครบถ้วน
มี มีครับมี มีครบ ครับแล้วเราก็ใช้เอาซอร์สจากข้างนอกมาช่วยครับ
ครับครับปกติเอ่อวิถีของการยางเอ่อของชาวบ้านในการกรีดยางเนี่ย ถ้าโอเคโตต้นที่เริ่มกรีดได้แล้วเนี่ย การกรีดนี่เขากรีดกันทุกวันไหม
มันมีแล้วแต่สายพันธุ์
เอาขึ้นอยู่สายพันธุ์
อาจจะกรีดทุกวันไม่ได้ก็จะมีหนึ่งเว้นหนึ่งหนึ่งเว้นสองสองเว้นหนึ่งสามเว้นหนึ่งสี่เว้นหนึ่งแล้วแต่
อ๋อ เราเรามีรูปแบบยังไงส่งเสริมว่าไอ้คุณจะต้องปลูกแบบสายพันธุ์หนึ่งเว้นหนึ่งหรือหนึ่งเว้นสองอะไรมันมันมีกติกาอะไรยังไงไหม
มีมีมีเพราะว่าพวกนี้มันจะมีงานวิจัยรองรับอย่างเช่นอ่ะพันธุ์เนี่ยทนแล้งอ่ะหก
อ๋อ อ๋อเกี่ยวกับเอ่อพื้นพื้นที่ด้วยแต่ละภาคนี่คนละพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่สายพันธุ์นี้หกศูนย์ศูนย์ สองห้าหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
สามเก้าศูนย์สี่เนี่ย
ครับ
คือสถิติของคนที่ทำยางเนี่ยเขาจะรู้ว่าไอ้เนี่ยถ้ากรีดทุกวันหน้ามันจะแห้ง
อ๋อ
อ๋อต้องกรีดวันเว้นวันจะได้น้ำยางเปอร์เซ็นต์ดีนะกรีดสองวันเว้นหนึ่งหรือกรีด
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ครับ
เอ บี ก็คือกรีดวันเว้นวัน
คือ
ครับ
ครับคือยังไงก็เอ่อจะวันวันเว้นวันเนี่ยโอกาสที่จะรายได้เข้ามาในต่อเดือนก็มีหลายครั้ง
ก็เฉลี่ยแล้วมันก็จะได้ประมาณสองร้อยวัน
สองร้อยวัน
ในหนึ่งปี
ในหนึ่งปี
ค่าเฉลี่ยนะสองร้อยวันแต่บางคนอาจจะได้มากกว่านี้
ครับ อ่าอ่าอ่า
ก็จะหยุดประมาณสามเดือนก็ได้ประมาณประมาณ
ครับ แต่ว่าทุกเดือนเขาก็มีรายได้เข้า
มีรายได้ครับต้องคิดหารเฉลี่ยทั้งปี
อ๋อ ครับจริงๆถ้าไปเปรียบเทียบเรื่องของการปลูกข้าวปลูกข้าวเนี่ย
ทั้งปี
กว่าปีหนึ่งอาจจะได้ครั้งหรือสองครั้ง
ถูกต้องครับ
นั้นรายได้ค่อนข้างต้องรอพอสมควร
ก็จะเห็นว่าอย่างที่เราพยายามนำเสนอว่า ในพืชเกษตรทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ข้าวปีละครั้งสองครั้งเนี่ย
ครับ
เวลามีปัญหาปุ๊บไปเลย
อืมอืมอืม
ลำไยมีปัญหาไปเลยเห็นไหมมันไม่มีโอกาสทุเรียนที่ว่าแน่ๆนะก็ยังไปแต่ยางเนี่ยเรามีปัญหาทุกวันนะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าเรามียางเนี่ยวันละหมื่นกว่าตันประเทศไทยนะทุกวัน
ทุกวัน
เกษตรกรกรีดลงกันวันหนึ่งหมื่นกว่าตัน
อืม
เพราะนั้นราคาที่เรายังยันอยู่ได้ทุกวันเนี่ย
ครับ
นี่สาหัสยิ่งกว่าพืชตัวอื่นนะ
ครับ
มันมันไม่ง่ายนะ
ไอ้กระบวนการเอ่อน้ำยางพอออกมาเนี่ยมันต้องผ่านในเรื่องของระบบเอ่อพ่อค้าคนกลางขนาดไหน
ก็ พ่อค้าคนกลางมันก็มีหลายหลายหลายรูปแบบเนาะจากเป็นตัวสถาบันเกษตรกร
ครับ
เป็นตัวเกษตรกรรวมกลุ่มกันเอง เป็นบริษัทเอกชนเลย
อ๋อ อืมอืม
อ่าเนี่ยมันก็เป็นแล้วแต่ว่า
ครับ
เราจะทำไงตอนนี้เราก็พยายามส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มกัน
ครับ
นะเราก็สนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือไป
อ่าอ่าอ่า
ในการที่จะรวบรวมผลผลิตครับ
ครับ แล้วที่มาของรายได้ของการยางมีที่มาไหมครับ
เรา
นอกจากงบประมาณแล้วเนี่ย
เราเก็บภาษีจากการส่งออก
ส่งออก
ทุกกิโลที่ส่งออกยางเนี่ย
ครับ
เราเก็บไว้กิโลละสองบาท
อ่า
ในอดีตในอดีตมันอาจจะเป็นขั้นบันไดห้าสิบตังค์จนไปถึงห้าบาท
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราเก็บ rate flat rate เลยสองบาทต่อกิโลก็จะเก็บได้ปีนึงประมาณ
ครับครับครับ
เจ็ดแปดพัน ล้าน
โอ้
เจ็ดแปดพัน ล้านก็การยางก็จะมา
สนับสนุน
เอามาสนับสนุนก็คือสงเคราะห์ปลูกแทนคือใครโค่นแล้วก็ปลูกแทนเนี่ย
ครับครับ
จัดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำงานวิจัย
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเดือนสวัสดิการ
อ๋อมีสัดส่วนอยู่
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ตามตามสัดส่วน
ฟิตคอร์สฟิตคอร์สเงินเดือนเนี่ยถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่ถึงครับเงินเดือนเราประมาณประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
<laughs> โอ้ก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะการยาง
เพราะฉะนั้น เงินที่จะมาพัฒนาก็น่าจะมีอยู่ก้อนใหญ่พอสมควร
ครับ ครับ และปีนี้เนี่ยเป็นจะเป็นปีสุดท้ายนะครับที่การยางจะของงบประมาณแผ่นดิน
ครับ อ๋อ
เพราะผมตั้งเป้าตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราเข้ามาบริหารแล้วว่าจะไม่ของงบแต่ว่ามันเป็นงบผูกพันมาปีนี้เราก็ได้ได้งบแผ่นดินมาร้อยกว่าล้าน เราจัดสรรเราก็ใช้งบตัวเองแล้วก็พยายามที่จะสร้างตัวเองโดยการทำธุรกิจต้องอยู่ให้ได้
ครับ ครับ ครับ
พนักงานทุกคนต้องรู้ว่าสถานะเราเนี่ยจะแบมือขอใครไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณยังแบมือขอคนอื่น
เออ
เกษตรกรเขายิ่งกว่าเราอีก
ครับ
เพราะนั้นเราจะไปส่งเสริมเกษตรกรให้เขาอยู่ได้เราตัวเองอยู่ได้ก่อน
อย่างนี้ไอ้บุคลากรของการยางเนี่ยเราเราก็ต้องใส่องค์ความรู้ในเรื่องของมุมมองทางด้านวิถีของการการตลาดยุคปัจจุบันโลกเปลี่ยนยังไงคุณจะต้องปรับตัวยังไง
ครับ ยุคนี้เราใส่หมดเลยคือหนึ่งในหัวข้อที่เราทำคือติดอาวุธทางปัญญา
อ่าอ่า
อันนี้เป็นนโยบายที่ผมเข้ามาแล้วก็เสริมเข้าไป
ครับ ครับครับ
จะเห็นว่าคนการยางเนี่ยเริ่มจะมีการไปอบรมหลักสูตร
อ่าอ่า
บางหลักสูตรที่เป็นเกี่ยวข้องกับชีวิตที่เขาต้องใช้ในการทำงานมากขึ้นครับ
อืม ครับอืม พอพูดถึงเรื่องของเมื่อกี้ถามเรื่องของไอ้ตลาดคนกลางเราจะเห็นว่าในเรื่องของเอ่อผลเอ่อพืชผลอย่างอื่นเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของผลไม้ต่างๆก็จะมีต่างชาติมา มาเทคมาจองเป็นลงของคนชาตินั้นชาตินี้
ครับ ครับ
วิถีของการยางเนี่ยมันมีเรื่องของลงอะไรหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมครับ
ก็มีบ้างเป็นโรงงานขนาดใหญ่แต่ว่า อันนั้นเนี่ยทุนข้ามชาติมาแต่ในเรื่องของเกษตรกรเนี่ยช่วงจะเห็นว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ต่างชาติบุกเรา ลงถึงสวนทุกพืชอ่ะ
เออเออ
พูดง่ายๆลงถึงเกษตรรายตัว
ครับครับ
แต่การยางเนี่ยยังเป็นพืชเดียวที่เรายังยันไว้อยู่นะอันนี้ยืนยันกับพี่พีนะว่าเป็นความตั้งใจนะ
เออเออ
เราเจรจาไปหลายๆประเทศเนี่ยหลักหลักใหญ่ใจความเนี่ยก็คือจีน
ครับ
ตอนนี้เรายังยันอยู่หมายความว่าในสวนยางเนี่ยจีนเข้ามาไม่ถึง
เออเออ
โรงเกษตรกรไม่ถึงการยางเนี่ยเป็นด่านหน้าที่บล็อกอยู่เรามีการเจรจา ทุกวิถีทางในการที่กันไม่ให้เขาเข้ามาถึงสวนได้
คือ ยังไงต้องผ่านด่านเราก่อน
ใช่วันนี้เราถึงเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะว่าการบริหารจัดการการยางเนี่ยจีนเนี่ยวันนี้พูดง่ายๆระบบโลจิสติกส์เขาไหลถึงหน้าบ้านเรา
เออ เออ
เขาจะอยู่ได้แค่หน้าโซนที่การยางให้อยู่เท่านั้น
เออ
จะหลังจากนี้ไปเป็นหน้าที่การยางซึ่งเรามีข้อตกลงกันว่า จากจุดกระจายสินค้าเนี่ย จนไปถึงบริหารจัดการสวนเป็นเรื่องของการยาง
อืม
คุณอย่ามายุ่ง
เราต้องขีดเส้นให้ชัด
ขีดเส้นนี่คือพืชอื่นเขาไม่ได้ทำไงแต่เรารู้ประสบการณ์จากพืชอื่นว่าโดนเราก็เลยทำพวกนี้เพราะนั้นบริษัทที่ตัวแทนรัฐบาลหรืออะไรแล้วแต่การยางเนี่ยไปเจรจาไว้หมด
<laughs> อ่า
เราก็ทำหน้าที่แทนรัฐบาลไปหลายเรื่อง
อ๋อ ครับครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ครับ ครับ
อย่างนี้เอ่อถ้ากับวันนี้บริบทของการยางวันนี้หน้าตาโฉมใหม่ก็ต้องปรับปรุง
ครับ
วางแผนยังไงว่าสักกี่ปีที่เราจะวันนี้เราสามารถพูดเต็มปากได้ว่าเรากำลังก้าวย่างสู่ระดับโลกแล้ว
คือผม ผมเป็นมาปี เนี่ยธันวานี่จะครบสองปี
ครับ
นะครับผมว่าห้าปีรวมรวมที่ผ่านมาด้วยนะสองปีเนี่ยภายในห้าปีถ้าผมยังยังได้อยู่บริหารเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนโฉมแน่นอนเราจะเป็นผู้กำหนดราคายางของโลกได้แน่นอนเพราะวันนี้คนอาจจะไม่รู้ว่าที่คนบอกว่าราคาตกราคาตกตกแต่ตกก็
อ่าอ่าอ่า
ไม่เคยต่ำกว่าวันที่เราเข้ามา
อ่า
อันนี้ต้องให้เครดิตท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงเกษตรครับครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า คนแรกที่เป็นคนนำพาผมมาแล้วก็ ให้ผมบริหารจัดการที่นี่โดยมีข้อตกลงว่า ผมจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันที่เราเข้ามา
วันที่เข้ามาราคาเท่าไหร่ครับ
ยางก้อนถ้วยสิบแปดบาท
<laughs> อ๋อครับ
ยางแผ่นรมควันสี่สิบเก้าบาท
ครับ
วันนี้ยางแผ่นรมควันหกสิบกว่า
อ๋อ
ยางก้อนถ้วยยังสามสิบกว่า
ครับ
ทุกหนึ่งบาทที่ขึ้นมาคือ ห้าพัน ล้านที่ประเทศชาติได้เงินเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเลย
ครับ
แล้วเราเป็นกลุ่มเดียวที่เข้ามาเนี่ยเป็นผู้บริหารที่เข้ามาประกาศชัดเจนว่าไม่แทรกแซงราคา
เออ เออ
ไม่ชดเชยรายได้
เออ
ซึ่งสองตัวนั้นหมดเงินไปแสนห้าหมื่นกว่าล้าน
ถูกต่อต้านเพราะผมไม่แทรกแซงราคาชาวบ้าน
ก็ได้ตังไปโดยที่ไม่ต้องไปแบมือขอใครมันดีกว่าไหม
อ่าอ่า
เพราะนั้นเราไม่สนเราถือว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง
งั้นเขาก็ไม่โตพอลำบากนิดนึงขอมาช่วยแทรกแซงมาช่วยเหลือหน่อยไม่ไม่ขวนขวาย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะนั้นเป็นภาระที่คนที่เอายางไปใช้คุณต้องจ่ายมา
ครับ
เราก็มีกระบวนการเห็นไหม จะเห็นว่าในรอบสองปีเนี่ย ราคายางตกไปไม่กี่ครั้งเราเอาขึ้นได้หมด
ครับไอ้จุดที่ท้าทายที่เราสามารถรักษาคำมั่นว่าไม่ต่ำกว่าวันแรกที่เข้ามาไอ้จุดท้าทายจุดที่ว่าเป็นอุปสรรคทำให้เราต้องต้องก้าวผ่านมันมีหลายจุดไหมครับ
มีเยอะมากบางเรื่องต้อง off record มันอยู่ใต้ดิน
เป็นเรื่องของคนเรื่องเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่า
องค์ประกอบองค์คาพยพทั้งหมดมีส่วนทุกตัว
โอ้ครับ
คือผมกล้าพูดว่าเราพร้อมชนทุกตัว
ครับ
อย่างผมเราเราไม่มีต้นทุน
ครับ
หมายความว่าผมมาผมไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่มาซื้อตำแหน่งตำแหน่งอะไรพูดถึงว่านะผมมาแบบผมได้บริหาร
ครับ ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่ผมบริหารเนี่ยผลงานเนี่ย
อืมอืม ครับ
มันก็สะท้อนตัวตนเราเราก็สร้างชื่อพูดง่ายเราก็สร้างชื่อได้ไม่จำเป็น
ครับ ครับ
ครับ
ครับพอพูดถึงในเรื่องของยางแน่นอนว่า คำว่าเถื่อนเถื่อนเนี่ยมันมีหลายทุกวงการที่มีและวงการของยางมียางยางเถื่อนเข้ามาหรือว่า
ครับ ครับ
ปัจจุบันเราได้ยินทุเรียนจากต่างประเทศเข้ามาหรือกระเทียมอะไรเข้ามาของกลุ่มยางเนี่ยมีกลุ่มยางและจากต่างประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาสวมบ้างไหม
ครับ ก็มีอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเราประกาศนโยบายยางเถื่อนตอนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
ราคายางแตะกระโดดไปเป็นร้อยเลย
อ่าอ่า
นั่นน่ะจากที่นั่นน่ะพุ่งขึ้นไปเป็นร้อย
ครับ
นะครับรายได้ปีนั้นน่ะเพิ่มขึ้นมาแสนกว่าล้านนะ
อืม
โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยไปไล่ปรับยางเถื่อน
เอ๊ะมูลค่าต่อปียางได้รายได้อะไร
ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปีที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้ย
สามแสนห้าหมื่น
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ขึ้นมาแสนหนึ่งเลยแต่แต่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้นะว่าเนี่ยแล้วก็บางคนบอก
อ่าอ่าอ่า
ยางเนี่ยขึ้นมาในทุนเอาไปไม่จริงเนี่ย ยางเนี่ยราคาประกาศวันนี้ ทุกคนมียางวันเว้นวันอะถ้าเปรียบเทียบนะวันเว้นวัน
อ่าครับ
ราคาที่ประกาศคุณได้เลย
ครับ
ในทุนได้ตรงไหนไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนข้าวนะข้าวอ่ะพออ้าวฤดูเก็บเกี่ยวมันจะพร้อมกัน
ครับ อ่าอ่า
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งก็แล้วแต่ฤดูเกี่ยวพร้อมกันอ้าวพออยู่ในมือชาวนาราคาหนึ่งพอฤดูเก็บเกี่ยวทุกคนออกจากยุ้งไปสู่โรงสีราคาขึ้น
ครับ
อย่างนั้นในทุนได้แต่ยางพาราเนี่ยคุณขึ้นวันไหนเกษตรกรก็ได้วันนั้น
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าเนี่ยเกษตรกรได้ไปเลยณวันนั้น
อืม เอ้พอพูดถึงเกษตรกรได้เงินเนี่ยไม่ทราบว่าวิถีของไอ้ไอ้แรงงานที่อยู่ในการกรีดสวนยางต่างๆเนี่ยเราเราต้องพึ่งต่างต่างชาติเยอะไหมต่างด้าวอะไรที่เข้ามาช่วย
ครับ ก็เยอะพอสมควรแต่ว่าเรียนพี่พีในไหนในวันนี้มันมาแล้วพูดได้ละ
ครับ
เพราะว่าสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลาย
ครับ
เราไม่พูดถึงแรงงานเขมรเลยเห็นไหม
อ่า
ทั้งทั้งที่เรามีผลกระทบไหมมีผลกระทบเพราะคนส่วนใหญ่เขมรก็เข้ามาใช้เป็นเป็นแรงงานกรีดยางในสวนแรงงานในโรงงานอุตสาหในโรงงานอุตสาหกรรมก็มี
ครับ อ๋อส่วนใหญ่เข้ามากรีดยางเหรอ อ่าครับ
นะก็กลับไปเราก็ไม่เคยเลยที่ว่าจะไปเรียกร้องนู่นเพราะถือว่าวันนี้มันเรื่องประเทศชาติในภาพรวม
อ่า ครับ
มันเกิดความเสียหายก็ต้องยอมเราก็ต้องหาวิธีอื่น
อ่าอ่า
การยางก็ไปทำเรื่องของลดแรงงานโดยการอัดแก๊สเอทิลีนเจ้าของสวนทำเองได้ไม่ต้องไปกรีดละใช้วิธีเจาะ
อ๋อต้องให้องค์ความรู้เจ้าของสวนไป
ใช่ตอนนี้เราก็ส่งเสริมมาเยอะแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
นะครับแล้วก็ไอตัวพวกเนี้ย
ครับ
เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะมาใช้เอาผลผลิตเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาแล้วก็เริ่มที่จะเอา
ครับ ครับ ครับ
automation เข้ามาครับ
ครับครับครับโอ้กำลังคุยสนุกเลยเวลาหมดแล้วฝากถึงท่านผู้ชมสักหนึ่งนาทีครับเชิญเลยครับ
ก็ยังยืนยันนะครับว่าปีนี้เนี่ยช่วงครึ่งปีหลังไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเพราะว่าราคายางเนี่ยกำลังจะเป็นเทรนที่จะขยับขึ้นไปเนื่องจากอะไรครับ ผลผลิตในโลกปีนี้ ช่วงช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย เรามีนโยบายเลื่อนวันกรีดที่ชาวบ้านด่าเยอะๆแต่มันจะส่งผลตอนนี้แหละครับเพราะปริมาณยางในท้องตลาดมันหายไป สองแสน ตัน ซึ่งมันอยู่ในภาวะ balance และวันนี้มันหายไป สองแสน สัญญาณเริ่มมาแล้วว่ายางจะขาดช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะไปหวังรอของถูกนะครับพวกผู้ประกอบการอาจจะเสียใจนะครับเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการให้ดี
ครับ
ครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าวันนี้เป็นประเด็นเรื่องของสาระของ เพื่อเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศปีนึงประมาณ สามแสนล้านนะครับเรียกว่ายางพาราไทยนะครับเสียดายก็เวลาหมดก็คงจะมีตอนที่สองเพื่อมาขยายสาระความรู้วันนี้ต้องขอขอบคุณท่าน
ครับ
ดร.เพิกเป็นอย่างมากครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์
ขอบคุณครับ
TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ YouTube Instagram วันนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์